คืนฝนตกหนักเด็กสาววัย17วิ่งหนีสุดชีวิต เธอท้องกับนายอำเภอแต่สิ่งที่รอเธออยู่ไม่ใช่ความรัก มันคือการล่าการไทรถและฆาตกรรมสุดโหด ใครกันที่ต้องจบชีวิต เธอจะหนีรอดหรือกลายเป็นเหยื่อรายต่อไป เรื่องนี้ไม่ใช่แค่รักต้องห้ามแต่มันคือฝันร้ายที่ไม่มีวันตื่น ฟังให้จบแล้วคุณจะไม่ลืมมันไปตลอดชีวิต นายอำเภอและรักต้องห้ามกับเด็กสาววัย17 ปี ฝนโปรยลงมาบนถนนลูกรังเสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาโลหะเป็นจังหวะสม่ำเสมอ สายฟ้าผ่าลงกลางป่าส่องแสงวับวับในความมืด นายอำเภอแบรดลีย์ยืนอยู่หน้าประตูบ้านไม้หลังเก่าเสื้อเชิ้ตเปียกชื้นติดลำตัว เขายกมือเคาะประตูเบาๆมือสั่นเล็กน้อย ภายในบ้านไฟสีเหลืองมัวสลัวส่องออกมา มีเสียงฝีเท้าเดินเข้ามาใกล้ ประตูเปิดออกเด็กสาวผิวสีในชุดนอนยืนอยู่ตรงหน้าดวงตากลมโตสะท้อนเงาสีเหลืองของโคมไฟ คุณมาอีกแล้วเธอพูดเสียงเบาแทบจะเป็นกระซิบ นายอำเภอไม่ตอบเขาก้าวเข้ามาปิดประตูลงเบาๆ กลิ่นสบู่อ่อนๆผสมกับเหงื่อจางๆของเธอแตะจมูก มือเขาสัมผัสที่ไหล่ของเธอเธอสะดุ้งเล็กน้อยแต่ไม่ได้ถอยหนี ทุกอย่างจะดีใช่ไหมเธอถามน้ำเสียงแฝงความหวาดกลัว เขาลูบแก้มเธอเบาๆมองลึกเข้าไปในดวงตา แต่ยังไม่ทันที่เขาจะตอบเสียงบางอย่างดังขึ้นข้างนอก เสียงฝีเท้าเร็วและหนัก เธอหันขวับไปที่หน้าต่างดวงตาเบิกกว้าง นายอำเภอหันตามสัญชาตญาณสั่งให้มือขวาเลื่อนลงไปจับปืนที่เอว แสงไฟหน้ารถสองคันฉายเข้ามาผ่านม่านผ้าบาง เสียงประตูรถกระแทกปิดเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา เธอกลืนน้ำลายลมหายใจติดขัด พวกเขารู้แล้วเธอพึมพำมือกำเสื้อนอนแน่น นายอำเภอกัดฟันมองซ้ายขวาหาทางออก แต่ทุกอย่างสายเกินไปแล้ว เสียงเคาะประตูดังขึ้นก้องสะท้อนในความเงียบของบ้านหลังเล็ก แล้วเสียงหนึ่งก็ดังตามมา เสียงของชายคนหนึ่ง เปิดประตูเดี๋ยวนี้ นายอำเภอแบรดลีย์นิ่งงันมือยังแตะปืนที่เอว เด็กสาวหอบหายใจหน้าเธอซีดเผือดราวกับรู้ว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น เสียงเคาะดังขึ้นอีกครั้งแรงกว่าเดิม ฉันรู้ว่าแกอยู่ข้างในเปิดประตูซะ เสียงนั้นเย็นเยียบแฝงไปด้วยโทสะ ไฟหน้ารถยังส่องเข้ามาเงาของชายสองคนทอดผ่านหน้าต่าง นายอำเภอแบรดลีย์ถอยหลังเล็กน้อยก่อนจะกระซิบกับเธอ ออกไปทางหลังบ้าน เด็กสาวส่ายหน้าน้ำตาเอ่อคลอ พวกเขาจะไม่ปล่อยฉันไป เสียงข้างนอกเงียบไปครู่หนึ่งก่อนเสียงฝีเท้าเคลื่อนตัวมาทางหน้าต่าง นายอำเภอรีบคว้าแขนเธอดึงให้ไปที่ห้องครัว หน้าต่างเล็กบานหนึ่งเปิดออกสู่สนามหลังบ้าน เสียงฝีเท้าเริ่มเคลื่อนที่ไปรอบบ้าน เธอสั่นไปทั้งตัวหยดน้ำตาไหลอาบแก้ม ไปเถอะเขากระซิบพวกมันมาเพราะฉัน เธอไม่ขยับยืนนิ่งอยู่กับที่ เสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัดกระจกหน้าต่างแตกร้าว เธอกรีดร้องนายอำเภอรีบควักปืนออกมา เสียงชายคนนั้นดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้ไม่เหลือความอดทน ถ้าแกไม่ออกมาฉันจะเผาบ้านนี้ทั้งหลัง สายตานายอำเภอจับจ้องไปที่เธอดวงตาของเธอสั่นระริกด้วยความกลัว แต่แล้ว ประตูหน้าบ้านก็ถูกกระแทกอย่างแรง บานไม้เก่าๆแทบจะพังลงในทันที บานประตูสั่นสะเทือนเสียงไม้แตกร้าวดังก้องไปทั่วบ้าน เด็กสาวสะดุ้งสุดตัวมือกำชายเสื้อนอนแน่นจนข้อนิ้วซีด นายอำเภอแบรดลีย์หันขวับไปที่หน้าต่างบานเล็กของห้องครัว ไปเดี๋ยวนี้เขากระซิบกระชากเสียง เธอส่ายหน้าน้ำตาไหลเป็นสาย แต่ไม่มีเวลาให้ลังเลอีกแล้ว เสียงปืนดังขึ้นอีกนัดคราวนี้เจาะทะลุผนังไม้ตรงโถงทางเดิน ฝุ่นปลิวกระจายกลิ่นดินปืนฉุนคลักคลุ้ง เด็กสาวสะดุ้งเฮือกก่อนจะตัดสินใจกระโดดไปที่หน้าต่าง ร่างบางๆของเธอปีนขึ้นไปตะเกียกตะกายออกสู่ความมืด แต่ทันทีที่เท้าสัมผัสพื้นดินข้างนอกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้น นั่นไงผู้หญิงมันหนีไปทางหลังบ้าน เสียงฝีเท้าหนักๆกระทืบลงบนดิน เธอหันไปมองเห็นเงาของชายสองคนพุ่งตรงเข้ามาหา ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความตื่นตระหนก เธอหันกลับมาทางหน้าต่างทันใดนั้นมือของนายอำเภอแบรดลีย์ก็ยื่นออกมา วิ่งเขาตะโกน แต่เธอขยับไม่ได้ เสียงปืนดังขึ้นอีกนัดคราวนี้เฉียดแขนของเธอไปเพียงไม่กี่นิ้ว เธอกรีดร้องก่อนจะออกตัววิ่งอย่างสุดกำลัง เงาของต้นไม้ทอดยาวทาบทับพื้นดินเปียกชื้นจากฝนที่ตกโปรยปราย เสียงฝีเท้าดังตามหลังมาใกล้ขึ้นเรื่อยๆ เธอหายใจหอบดวงตาพร่าเบลอไปด้วยน้ำตาและฝน ในหัวมีแต่คำถามว่าเธอจะหนีพ้นหรือไม่ แต่แล้ว เสียงบางอย่างหยุดเธอไว้ เสียงของนายอำเภอแบรดลีย์ไม่ใช่เสียงตะโกนไม่ใช่เสียงสั่งให้หนี แต่เป็นเสียงร้องโหยหวน เสียงที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เธอชะงักหันกลับไปมอง ภาพที่เห็นทำให้หัวใจของเธอหยุดเต้นไปชั่วขณะ นายอำเภอแบรดลีย์ทรุดลงกับพื้น เลือดสีเข้มกระจายไปทั่วเสื้อเชิ้ตสีอ่อนของเขา มือข้างหนึ่งกุมหน้าอกตรงจุดที่ถูกกระสุนเจาะทะลุ ดวงตาของเขาเบิกกว้างมองตรงมาทางเธอ ริมฝีปากขยับเหมือนจะพูดอะไรบางอย่างแต่ไม่มีเสียงเล็ดลอดออกมา เด็กสาวตัวสั่นสะท้านร่างแข็งทื่อเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ เธออยากวิ่งกลับไปหาเขาอยากกรีดร้องออกมา แต่เสียงฝีเท้าของชายสองคนที่ตามหลังเธอมาทำให้เธอต้องตัดสินใจ เธอสูดหายใจเข้าลึกและสั่นเครือก่อนจะหันหลังและออกตัววิ่งอีกครั้ง เธอวิ่งฝ่าป่าทึบกิ่งไม้บาดแขนและขาของเธอเป็นรอยแผลเลือดซิบ ลมหายใจหอบทีเหมือนปอดจะระเบิด เสียงชายสองคนนั้นยังคงดังอยู่ข้างหลัง ตามไป อย่าให้หนีไปได้ เธอกัดฟันกดความเจ็บปวดทั้งหมดไว้ในอก เธอไม่รู้ว่าจะไปทางไหนไม่รู้ว่าจะหนีไปได้ไกลแค่ไหน แต่สิ่งเดียวที่เธอรู้แน่คือ เธอต้องรอด เธอต้องรอดเพื่อเขา เธอต้องรอดเพื่อเด็กที่อยู่ในท้องของเธอ เธอวิ่งต่อไปทั้งที่ขาแทบหมดแรง ลมหายใจหอบกระชั้นหน้าอกกระเพื่อมขึ้นลงอย่างหนัก แต่เธอหยุดไม่ได้ เธอได้ยินเสียงฝีเท้าไล่หลังมาใกล้ขึ้น กิ่งไม้เฉียดหน้าของเธอเสียงใบไม้เสียดสีกันในความมืด ข้างหน้ามีลำธารเล็กๆไหลเชี่ยวจากฝนที่ตกหนักก่อนหน้านี้ เธอลังเลเพียงเสี้ยววินาทีก่อนตัดสินใจกระโจนลงไป น้ำเย็นเฉียบกัดกินผิวเธอจมลงไปชั่วขณะก่อนจะดิ้นรนตะเกียกตะกายขึ้นมา กระแสน้ำแรงกว่าที่คิดพัดร่างเธอถลายไปตามสายน้ำ เธอกลั้นหายใจมือคว้าจับก้อนหินริมตลิ่งแต่แรงน้ำดึงเธอออกห่าง เธอได้ยินเสียงตะโกนไล่หลังมาแต่ไม่รู้ว่าพวกเขาเห็นเธอหรือไม่ น้ำเข้าปากเธอสำลักพยายามดิ้นรนอีกครั้ง เธอไม่รู้ว่าตัวเองลอยไปไกลแค่ไหน เธอไม่รู้ว่าปลายทางของสายน้ำนี้จะเป็นที่ไหน แต่เธอรู้ว่า ถ้าหยุดตอนนี้ทุกอย่างจะจบลง เธอใช้แรงเฮือกสุดท้ายเอื้อมมือไปคว้ากิ่งไม้ใหญ่ที่ยื่นออกมาจากริมฝั่ง เล็บจิกลงในเนื้อไม้หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เธอรวบรวมพลังเฮือกสุดท้ายกระตุกตัวเองขึ้นจากสายน้ำ ร่างเธอเปียกโชกสั่นสะท้านไปทั้งตัว เธอนอนหอบอยู่บนพื้นหญ้าสายฝนยังโปรยปราย แต่แล้ว เสียงบางอย่างดังขึ้นจากความมืด เสียงฝีเท้า เธอกลืนน้ำลายหัวใจเต้นรัว เธอเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาเบิกกว้าง ตรงหน้าของเธอ มีใครบางคนยืนอยู่ เธอแข็งค้างร่างกายสั่นสะท้านไม่แน่ใจว่าควรจะลุกขึ้นหนีหรือกลั้นหายใจรอความตาย เงานั้นขยับเข้าใกล้เสียงกิ่งไม้แห้งแตกดังกรอบแกรบใต้ฝ่าเท้า แสงจันทร์ที่ลอดผ่านม่านเมฆเผยให้เห็นใบหน้าของชายผู้มาใหม่ เขาไม่ใช่หนึ่งในคนที่ตามล่าเธอ เขาเป็นชายชราผิวสีหน้าตาเต็มไปด้วยริ้วรอยจากกาลเวลา ดวงตาของเขามองเธอด้วยความสงสารปนความสงสัย หนู เขาพูดเสียงแหบพร่าหนีอะไรมาหรือ เธอเม้มปากแน่นพยายามสูดลมหายใจเข้าลึกๆ เธออยากพูดอยากอธิบายทุกอย่างแต่เสียงกลับขาดหายไป ชายชรามองดูเธออย่างพินิจพิเคราะห์ก่อนจะยื่นมือออกมา เธอลังเลเพียงครู่เดียวก่อนจะเอื้อมมือไปจับมือที่เหี่ยวย่นแต่แข็งแรงนั้น มาเถอะ เขากล่าวเบาๆ ที่นี่ปลอดภัย เธอพยักหน้าน้ำตาคลอเบ้าไม่รู้ว่าเป็นเพราะความกลัวหรือความโล่งใจ เธอลุกขึ้นเดินตามชายชราไปสู่ความมืดของป่า เสียงฝนเบาลงเรื่อยๆ เธอไม่รู้ว่าชีวิตจากนี้จะเป็นอย่างไร แต่เธอรู้ว่าเธอยังมีโอกาสมีลมหายใจและมีชีวิตใหม่ที่ต้องปกป้อง ภายในตัวของเธอเด็กน้อยที่ยังไม่เกิดยังคงเติบโต และตราบใดที่เธอยังมีแรงเธอจะไม่ยอมให้ชะตากรรมเดิมซ้ำรอยอีก เธอจะรอด เพื่อเขา และเพื่อลูกของเธอ